เป็นการวางศิลาฤกษ์กันนะครับผม
สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจัสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินัง
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็นี่ผมจะพาไปดูการปั๊มนำฤกษ์นะครับ ปั๊มนำฤกษ์ของ เหรียญพระของพระอาจารย์ต้อมนะครับกำลังกำลังจะ นั่นอยู่นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นมวลสารนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับมวลสารทั้งหมดเลย
สุโหโตจัสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเถปทากิเนพยันโตโพธิยา
นี่ครับ
ญาติโยมที่มีแผ่นทองมีอิฐเงินอิฐทอง นะครับอยากจะร่วมวางในแผ่นศิลาฤกษ์ก็เรียนเชิญได้ในเวลานี้
สุชยมังคะเรอปราชิตปัน
มีหลวง ตาทอนด้วยนะครับ
ป
อยู่ใกล้อาจารย์ต้อมนะครับ
อภิเสก
เป็นเจ้าอาวาสที่วัดโนนเดื่อ ตาทอนเรานะครับ
ภะคะโตปะโมทติสุนา
นี่ครับ
ตังสุมังคลัง
เมื่อกี้ก็วางแผ่นศิลาฤกษ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นการปั๊มนำฤกษ์ของเหรียญพระนะครับ
ทังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเถ
นี่ครับ สาธุ สาธุครับ
นันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปทาโตคะเรอภิเสก
โอเคครับ ดู
ท่าน
องค์พระที่ปั๊มลงนะครับ
พิชัยคำเคยประหลัด
องค์พระที่ปั๊มนะครับ
อำเภอธัญบุรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายอำเภอธัญบุรีได้ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่หนึ่ง
นี่นะครับ ก็จะเป็น ก็เป็นรูปแบบ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันนเรนแน่นอุดรกำนันตำบลมะเอิก
โทษนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ อุดมพงศ์สัตนาโคผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านโนนเดื่อ
ครับก็จะเป็น
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจเพชรรีใบนิยมพงศ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด Roi-Et ธนบุรีเขตสอง
โอเคนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ